น้ำฝนสิพาดคนมาเฮ็ดตำมึกไส่เนาะนี่เด้อทุกคนอันนี้เป็นผักกาดข้าวแล้วก็ต้นหอมแล้วก็ผักขึ้นไส่เนาะแล้วก็ผักสีฝรั่งอันนี้เนาะผักสีฝรั่งแล้วก็ปลาหมึกไส่เนาะนี่เป็นตูในนี้เลยเดี๋ยวน้ำฝนสิตำเป็นประตูในนี้เลยเลยเนาะแล้วก็จะซอยพร้อมเนาะไปเลยไปเบิ่งวิธีเฮ็ด เย้เรียบร้อยแล้วเดอ้อทุกคนหนา้าตาประมาณนี้เออซเซีกมาเลยเดอ้อมากินก้น้ำกันเดอ้ออ่าน้ำฝนที่สิ่กินก่อนเดอนน้อว่าเศบกเลยไปเซีกเนาะซีเมอน้ำฝนเนาะนี่อืมอืมอืม กับตือนห้อมน่ะอืมใจได้อยู่นาะคุกสิว่าง เนื bon ้อบนเนี bon ่ย wow, น no. <s uss ur ra> mm ่ากินเนื้อแบบเป็นแบบบ่มห์เนื้อบนเนี่ยเนื้อนุ่มหวานเนาะ

กับพักหยับกินข้าวเนี่ยสุดยอดพี่น้อง นี่เ um ้า่อ mm ันนี้เป็นหัวมันเนาะ แซ่บกินเลยกินตำปลาหมึกไส้ครั้งแรกเนาะขอโทษแต่เลย่อเธอเคยกินนวดหมึกใหญ่นวดหมึกยาวหมึกกล้วยเนาะหมึกอันอื่นก็ได้กินเราแต่หมึกไส้นี่ไม่เคยกินกำลังกินครั้งแรกเนาะมาเด้อนี่แซ่บอยู่อืมอืมผักกบก่น ออโอเคน้ำฟลนกะสิก,กินให้ทุกคนบิเพียงเท่านี้เนาะและน้ำฟ้นเข้าไปกินต่อกันเด้อ บายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำฝนดเดอ้อตอนนี้เลยอย่าลืมเดอ้อเป็นกำลังใจน้ำฝนเผื่อน้ำฝนเศ็ษฐกิจใหม่ให้เบิ่งเนาะบายบาย